พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
เมืองรถพิ้งฟอง
มาล้างรถกับพิ้งฟองกันเถอะ สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ร้านล้างรถพิ้งฟอง มาทำความรู้จักร้านล้างรถของฉันกัน เมื่อมีรถมาล้าง เราจะใช้ฟองสบู่ขัดถูรถ ขัดจนฟองเต็มไปหมดเลย จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเย็น ฉีด สุดท้ายก็เป่า ให้แห้ง แค่นี้ก็ล้างรถเสร็จแล้ว ฮึม วันนี้ใครจะมาล้างรถกันนะ
พิ้งฟอง พิ้งฟอง
เอ๊ะ
<laughs> ช่วยฉันด้วยพิ้งฟอง <laughs>
รถขุดดินเป็นอะไรไป
คือเรื่องมีอยู่ว่า หุยเล่หุย หุยเล่หุย ฮะ ทำไมตรงนี้ถึงมีหินล่ะ เออ หุยเล่หุย หุยเล่หุย วะตายแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเลยมีโคลนเหนียวๆเต็มตัวแบบนี้แหละ ฉันขยับไม่ได้เลย ช่วยฉันด้วย
แย่จังเลยนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง บูมชิกิบูม เริ่มล้างรถได้ เดี๋ยวฉันจะใช้แปรงขัดให้เกิดฟองก่อน ขัดให้เกิดฟองสบู่ ขัดตรงนี้ถูตรงนั้น ลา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 สนุกจังเลย ฟองสบู่เต็มไปหมด ขัดขัดขัดฟองสบู่ไปกับพิ้งฟอง เราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
โอ๊ย สบู่เข้าตา แสบตาจังเลย <laughs>
เดี๋ยวฉันจะล้างน้ำให้เดี๋ยวนี้แหละ ขั นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองล้างออกด้วยน้ำ ล้างฟองออกด้วยน้ำล้างตรงนี้ล้างตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยล้างด้วยน้ำทุกซอกทุกมุมช่วยกันล้างน้ำกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ล้างฟองออกหมดแล้ว <laughs>
เอาล่ะเหลืออีกขั้นตอนเดียว ขั้นตอนสุดท้ายเป่าให้แห้ง ใช้ลมเป่าให้แห้งเป่าตรงนี้เป่าตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยเป่าให้แห้งทุกซอกทุกมุมเป่าลมให้แห้งกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
เย้ สะอาดเอี่ยมเลย ขอบคุณนะพิ้งฟอง
บายบายรถขุดดิน <laughs>
พิ้งฟอง <laughs> พิ้งฟอง
เอออี นั่นกลิ่นอะไรน่ะ รถตำรวจเกิดอะไรขึ้น
เออคือว่า จับโจรนั่นที อีเหม็นจังเลยโอ้ ขยะบังตาฉันจนมองอะไรไม่เห็นเลย ไหนจะพวกแมลงวันน่ารำคาญนี่อีก
อ๋อเข้าใจแล้วรถตำรวจบูมชิกกี้บูมเริ่มล้างรถได้ เดี๋ยวฉันจะใช้แปรงขัดให้เกิดฟองก่อนนะ ขัดให้เกิดฟองสบู่ขัดตรงนี้ถูตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยฟองสบู่เต็มไปหมดขัดขัดขัดฟองสบู่ไปกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ฮ่า แบบนี้ค่อยมองเห็นหน่อย
เยี่ยมยอดขั้นต่อไปเลย ต่อไปก็ใช้น้ำล้างฟองสบู่ ล้างน้ำให้หมดจดล้างตรงนี้ล้างตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยล้างน้ำทุกซอกทุกมุมช่วยกันล้างน้ำกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ฮ่าสดชื่นสุดๆ
เอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เป่าลมให้แห้ง ใช้ลมเป่าให้แห้งเป่าตรงนี้เป่าตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยเป่าให้แห้งทุกซอกทุกมุมเป่าลมให้แห้งกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
<laughs>
<laughs> อ่ารู้สึกสะอาดจังเลย
นายต้องไปจับโจรแล้วรีบไปเลยรถตำรวจ
นั่นสินะขอบคุณนะพิ้งฟอง
<laughs> ยินดีให้บริการจ้า ล้างรถตำรวจเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเลยไหม อะเกือบลืมรถพิ้งฟองแสนสวยของฉันไปเลย อืม คันใหญ่เกินไปเข้าไปล้างไม่ได้แฮะ มีวิธีดีๆไหมนะ อืมนึกออกแล้ว โหยป๋อยพิ้งฟอง ว้าวเป็นร้านล้างรถที่น่าทึ่งจริงๆ ฉันว่าเรามาเล่นสนุกกันก่อนล้างรถดีไหมเพื่อนๆ <laughs> สนุกจังเลย เราสนุกกันพอแล้วทีนี้ก็ได้เวลาล้างรถให้สะอาดแล้วล่ะ ล้างรถเสร็จแล้วจ้า ถ้ารถของเพื่อนๆสกปรกมาหาฉันที่ร้านล้างรถพิ้งฟองได้เลยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆ ลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ